สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
น
น้องกาย
อ่าตอนนี้นะคะเราอยู่กันอยู่ที่
พุทธรักษาหัวหินค่ะ
อ่า คลิปที่แล้วนะคะ พาไปชมตัวรีสอร์ทมาแล้วนะคะ
ใช่
ทริปนี้เราจะมาเล่นน้ำแล้วน้องเกรซทำไมไม่เปลี่ยนชุดคะ
ประจำเดือน
อ๋อ น้องเกรซประจำเดือนมาแล้วนะคะ อดเลยนะ ส่วนแม่แอนกับเบบี้เกน โอ้วันนี้
Hello say hello
อ่า แล้วก็น้องกายนะคะ จะเล่น อ่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายพอดีนะคะ นี่เขามีชุดเป็น
ต้องค่ะ Afternoon
afternoon tea นี่ดูสิ โอ้โ
น่ากิน
แล้วป๊าป๊าหัน
ห
มาก
มาดูข้างสิ
อ่า หันไปดูข้างๆก็คือ โอ้โห เฮ้ย นี่มันครีมอะไรสักอย่างคุกกี้อะไรเปล่าคะ
ฟองล้นๆเลยค่ะ
ฮะ คือตรงนี้เราอยู่ใน Pool Villa เนาะ Pool Villa ที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัว แล้วก็
แล้วก็มีจากุ
ห้องนี้เนี่ยเขามีจากุซี่ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาตีฟอง อันนี้เราใช้ butler ตีนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องตีเอง
ป๊าป๊าตอนนี้มามา
หนูจับฟองได้ไหมคะป๊าป๊า
อยากกินมากเลย
ฮะ
จับได้ไหมคะมันดูแบบฟูหน้าเขย่า
ทำไม ทำไมอยากกินมากเอาละค่ะ เดี๋ยวแม่แอนจะกินแล้วเหรอคะ กินจากในสระอย่างนี้เลยเหรอคะ
เกดกินค่ะเกดกิน
แล้วเบบี้เกนเหรอ ฮะ
กินไม่ควรค่ะ
หนูกินค่ะ
ฮะ ไม่ควรเหรอคะ ยังไงดี
เดี๋ยวสระอาหารลงไปในสระเราต้องเสียค่าล้างสระ
อ๋อ อ๋อ อ่ะงั้นขึ้นมาก่อนดีไหมได้เวลากินแล้วค่ะ โอ้แม่แอนกินค่ะเอออันนี้เขาเลือกชาได้หลายอย่างเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ชาเขาใช้ของ
อืม
ที ดับเบิลยู จี ด้วยนะ
อ๋อ ทวายนิ่ง ทวายนิ่งนะคะ
อันนี้เป็นเลมอนทาร์ตค่ะ
อ่า แล้วเด็กๆไม่กินเหรอ กายไม่กิน ฮะ กิน <laughs> กินอ่ะ จับเบบี้เกนอยู่ อ่ะ กายลงน้ำหน่อยดีไหม ลงฟองหน่อยไหม
อ่าต่อไปขอชิมทาร์ตเป็นทาร์ตอะไรนะมามา
อันนี้สตรอเบอรี่ทาร์ตค่ะ
เหมือน สตรอเบอรี่กับมีบลูเบอร์
ป๊าป๊าทำอะไรอยู่คะน่ะ เห็นหมดเลยพุงพุยพุยค่ะ
ถ่ายมาทำไมเนี่ย
อ้าว ภาพมันอยู่ทางนี้อ่ะ อร่อยไหมเกส
ตาย
อร่อยมากอืมเออ
อืม เบบี้เกนนะมองนะอยากกิน อร่อยอร่อยเอ้ยดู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  นี่เขาก็มีหลายอย่างนะ มีทั้งแบบสโคนมา มาการองนะคะ เอแคร์อะไรเงี้ยนะคะ
ตอนนี้ถึงกระบวนการลงนะ ลงฟอง โอ้โห ฟองมัน โอ้ เฮ้ย ฟองมันท่วมตัวขนาดนี้เลย <laughs> เฮ้ย
มันร่วมจริงๆอ่ะ
โอ้ย ทำไงอ่ะโอ้
ทำไงดีอะ ทำไงดี
<laughs> เฮ้ยฟองมันเยอะอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบบี้เกนร้องไห้ เออแต่มาม่าจะจมฟอง มาม่าจะจมฟองเหรอ เฮ้ย นี่มันเกินคำว่าชิลไปนะ ฮะ เกตกายทำอะไร
คือ คือจะบอกว่าเขาทดสอบประสิทธิภาพของจากุซี่
อ่าอุ้ยโดนนี้หมดเลยกายยายายาสาดลงน้ำหมดแล้ว
ถ้าฟอง
โอ้แบบเป็นดราม่าแล้ว
เออ ตามมาแล้วเอาร้องไห้เลยเอา อืมเบบี้ลงด้วยเหรอฮะ
เบบี้เกนเป็นห่วงมาม้ามาม้าหายไปกับฟอง
ตอนนี้มันโอ้โหกาย
โอ้ยเบบี้เกน
มิดเลย
จมเลย
ดึดดึดดึด
จมฟองกันเลยทีเดียวอันนี้เป็นปาร์ตี้โฟมมากกว่า ระวังเข้าตาลูกนะอืม
เล่นน้ำไม่ได้แล้วเล่นฟองก็ได้ค่ะ
จับใหญ่เลยเนี่ย เบบี้เกนจับฟองใหญ่เลยป๊าป๊า
เหมือนมอง
จับแล้วมันมันก็ไม่ออกจากตัวอุ้ยอุ้ย
เจ๊เจ๊ งงไหม
ดัน
ฮะงงไหมงงไหม
งง
งงอยู่อุ้ย
จับไปจับมาไม่เอาไม่ออกจากมืออ่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเอาให้น้องเอาให้น้องอ่ะ
อือ อุ้ยอ่ะนี่อ่ะ
อือหือ
ฮึบ
อุ้ยโอ้โห มีก้อนเมฆอะ
จับไม่ได้
ฟัฟฟี่มากอันนี้หืม
เอาเอา
บอกว่ามัน
ฟองมันเยอะเกินไปนะคะจะบอกให้ หืม อืม
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่ชอบค่ะ <laughs> กายนี่มันมากอุ้ยกายมีหมวกอ่ะโอ้โหกายมีหมวก โอ้ ฟองเต็มสระเลย
ไม่เอา
โอ้ เบบี้เกนเบบี้เกนว่ายน้ำให้ดูหน่อยสิหืม
น้ำมันไม่
หืมว่ายได้ไหมเดี๋ยวต้องไปบอกเกลือ หืม
อ่ะมา
ว่ายเล่นๆเฉยๆอ่ะอ่ะ size swim arm
อ่ะ baby เกน
อ่าอันนี้นะตอนนี้น้องน้องเกณฑ์กระโดดเป็นนะ
baby ready set
โอ้โหดูฟังคำสั่งได้นะโอ้ยเก
เก่งม่าก
ง เก่งมากเก่ง <laughs> ฝั่งนู้นก็ยังคงยังคงมั่วต่อไปอ่ะฝั่งนี้ก็เล่นน้ำโอ้มันเป็นความสุขนะ เกตมีหมวกอ่ะ
ลงไปแค่ขาก็ได้ฮะ
เต้นเต้นเต้นอ่ะ
ไปเจอเรดี้ก็อะไรนะลองไม่ลองไม่เป็น
<laughs> เอาอย่างนี้ทำไมเป็น
ไม่ก็คือเต้นเป็นแต่ว่าลอง
ก็เต้นไปสิเดี๋ยวไปใส่ซาวให้
<laughs> อะไรเนี่ย
โอ้ยไอฟองข้างบนมันก็แน่นจังเลยเนอะมันไม่หล่นเลยมันเด้งมากเลย
เออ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 มันไม่หล่นเลยนะ โอ้โห
กดไก่ค่ะ ทำไมหัวเท่ได้ไหมอุตส่าห์เซ็ตมา
อ่ะลงมาแล้วเล่นเล่นกับเบบี้อะ เบบี้เบบี้ทำหน้างงทำไมอ่ะฮะ เบบี้ทำหน้างงเหรอเบบี้ชอบเล่นน้ำไหมเบบี้เก่ง โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกิดอะไรขึ้นข้างหลังเกิดอะไรขึ้น ฮะ เออเป็นความสุขของบ่ายนี้จริงๆนะ เนาะ สนุกไหมเด็กๆฮะ
สนุกค่ะ
สนุกไหม
สนุก
เออก็
นี่ลงไปแค่ครึ่งตัวก็สบายใจแล้ว
มีความสุขกันไป <laughs> อ่ะโอเคนี่ก็เป็นคลิป พุทธรักษา หัวหินของเรานะคะก็หวังว่าทุกคนจะดูแล้วมีความสุขตามพวกเรานะวันนี้ลากันไปก่อนดีกว่าบ๊ายบายเอาเหลือแต่กายกับเบบี้เกนนะบ๊ายบาย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ๊ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย